สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 25 ตุลาคม 2568 นะฮะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 18 นาฬิกาแล้วครับ หรือว่า 6 โมงเย็นแล้วนะฮะ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ผมก็มาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้านาเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ สำหรับการสูบน้ำนะฮะก็เอามาอีกเครื่องหนึ่งครับ ตอนนี้2เครื่องเลยนะฮะ2เครื่องเลย น้ำในสระก็ ลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าใช้2เครื่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์4จังหวะเบนซินทั้ง2เครื่องนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น3นิ้ว แต่ตัวนี้จะเป็นท่อ6นิ้วนะฮะเป็น พญานาคสั้นนะครับ แต่เมื่อคืนใช้ตัวเดียว ช้ามากเลยครับช้ามากเพราะว่าเดินดูแล้ว จาก การสำรวจนะครับ น้ำนะครับน้ำขึ้นมานิดแค่นิดเดียวเองครับ อย่างหนึ่งดินเรามันแห้งนะครับ แห้งไปนานนะครับ มันก็เลยทำให้กว่าที่น้ำจะ ขออภัยครับ กว่าดินจะอิ่มตัวนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราใช้ ท่อพญานาคนะครับ หน้า6นะครับ ก็โอเคอยู่นะฮะ น้ำก็เริ่มแช่ขังละ ก็คงจะ มีความหวังอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่สูบน้ำลงนาเนี่ย หรือว่าเราจะรอแต่ฟ้าฝนอย่างเดียว ก็คงจะไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้าวกำลัง ออกรวงเลยครับ เกสรก็ยังไม่สลัดเลยนะฮะแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ยังไม่ออกนะเพราะว่า ดินมันแห้งนะครับ ก็น่าจะ ลงตัวนะครับ พอดี เพราะว่าหลังจากที่เขาออกแล้ว เราก็ปล่อยให้ดินแห้งนะดินแห้งเสร็จปุ๊บก็อัดน้ำใส่เลยนะครับ แต่ปัญหาต่อมาก็คือน้ำในสระก็จะแห้งนะฮะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการต่อ ท่อ PVC นะครับ จากด้านบนนู้นบ่อบาดาลนะครับลงมาที่สระ จากตรงจุดนู้นมาถึงจุดนี้ก็ประมาณเกือบ200 เมตรนะครับ เกือบ200 เมตร นะฮะแล้วก็ผมก็จะได้ถือโอกาสนะฮะทดลองแอร์แวร์ 45 องศาด้วยว่า เขาจะทำงานได้ดีกว่าที่เราวางโดยไม่ต้องใช้หรือว่าไม่ต้องทำแอร์แวร์เนี่ยผลมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ได้ทดสอบแล้วครับ งานนี้ก็ได้ทดสอบเลยนะครับ สำหรับน้ำนะฮะน้ำตอนนี้ก็น่าจะดันไปข้างล่างแล้ว เพราะว่าพื้นที่มันจะลาดเอียงไปอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยสูบตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ยังไม่มีน้ำเลยเนี่ยริมคะนาเนี่ยฮะ น้ำยังมาไม่ถึงเลยเพราะว่าท่อมันเล็กอะฮะท่อมันเล็ก แต่วันนี้ผมก็เลยเอาอีกตัวหนึ่งมานะครับของที่บ้านนะครับมา เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีแรกก็จะเอา พญานาคท่อ6 นิ้วมา ทีเดียวนะฮะแต่คราวนี้ว่าผมคิดว่า มันน่าจะ ขับไม่ขึ้น เพราะว่า ขอบตลิ่งของสระนะฮะขอบสระนะฮะมันสูง นิดนึงนะครับก็เลย กังขาอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะครับแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแต่3 นิ้วเนี่ยผมว่า ข้าวน่าจะเหี่ยวแห้งก่อนนะฮะแต่ว่า กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็บอกว่าประมาณวันที่29นะครับ29ถึงวันที่2 29 ตุลาถึงวันที่2พฤศจิกายนนะครับก็อาจจะมีฝนมานะครับเพราะว่าฝนมันยังไม่กลับมาจากทางทิศเหนือเลยนะครับสำหรับบ้านผมนะครับ ถ้ามาตอนนี้ก็ คงจะล้มอะฮะเพราะว่าเขาหนักรวงแล้วนะครับ ก็มีล้มนิดนึงตรงนู้นนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็ยังไม่มีล้มนะครับ ดูสภาพข้าวก็โอเคอยู่นะครับ ยังไม่สลัดเกสรเลยนะครับยังไม่สลัดเกสรเลย ถ้าน้ำสมบูรณ์กว่านี้นะครับเขาคงจะ เมล็ดเต็มนะครับ ก็ค่อยทำค่อยแก้ไขไปทีละนิดทีละเล็กน้อยนะครับ ตรงไหนที่มันพอแก้ไขได้นะครับพอแก้ไขได้เราก็ทำนะครับ จะรอแต่ธรรมชาติอย่างเดียวก็คงจะ ไม่ได้เก็บเกี่ยวแน่นอน เราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็อุตสาหะพยายามที่จะทำให้ข้าวออกผลผลิตนะครับ แต่สุดท้ายมาตายตอนจบอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ ล้มเหลวอย่างเงี้ยเรา ต้องสู้นะครับต้องสู้นะฮะเพราะว่า ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราสู้มาขนาดไหนนะครับก็เอาตัวอย่างท่านนะครับเป็นแบบอย่างนะ เราก็ต้องสู้ ตามท่านนะฮะเอาให้ถึงที่สุดเลยถ้าไม่ถึงที่สุดก็ไม่หยุดนะครับไม่หยุด ถ้าไม่เห็นความสำเร็จก็อย่าไปหยุดนะฮะตราบใดที่เรายังมีเรี่ยวแรงอยู่นะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่ามันมีน้ำแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยก็คง รวงก็จะโค้งละจะโค้ง ใส่ ในเมล็ดข้าวนะฮะก็คงจะมีน้ำนมข้าวแล้วก็เป็นเมล็ดข้าวนะฮะ น่าจะเป็นกลางเดือนหน้าหรือว่าอาจจะเป็น ปลายเดือนนะครับน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ รับชมรับฟังนะครับแต่แปลงข้างบ้านยังไม่ได้ไปดูเลยนะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะ มีโอกาสแล้วผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นาแปลงนี้มะลิ105แปลงนี้นะครับแปลงที่มีป่ายูคาล้อมรอบก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ